ครับขณะนี้8:42 นาทีนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์ถึง หลักกิโลบอก อีก5 กิโลนะครับ ครับขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์ไป เข้าเลือดที่โรงพยาบาลท่าลี่นะครับ ดูจากหลักกิโลเมื่อกี้นี่เหลืออยู่5 กิโลนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับยามเช้าๆนะครับ เตรียมพร้อมเลยนะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับสาขาย่อยอำเภอท่าลี่ 1.6 กิโล
สวัสดีครับผม ครับ ครับผม โอ้ผมรายงานไปห้องแล้ว
น้องผือ
ก็จะมีญาติธรรมมานั่งรอ นะครับอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ท่าลี่เหลืออยู่4 กิโลนะครับตอนนี้ จะนิมนต์หลวงตาให้ได้พักร่มก่อนนะครับ ท่าลี่4 กิโลนะครับครับมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่าลี่นะครับมารอรับหลวงตานะครับ
ยายกลับปะ
นมมานมให้หน่อยนมให้หน่อย
หลวงตาเห็นแล้วหลวงตาบอกว่าเอานมมาให้น้อยนะครับเนี่ย
น้องเอิร์ธเป็นเด็กดื้อหลวงตา
ตัวเล็กจะได้นมครับ
ไม่ได้เป็นเด็กดื้อหรอ ไม่ได้เป็นเด็กดื้อ น้องเอิร์ธจะไปโรงเรียนแต่ไปโรงเรียนสายทุกวัน
นมมาให้แล้วนมมาให้แล้วครับ
ขอบคุณครับ ครับนมหลวงตา จะได้อยู่ดีเหมือนหลวงตา ไปโรงเรียนไป ใส่ถุงให้ลูกครับลูก
ยกเลยครับยกครับยก
ท่าลี่4 กิโลเลย49 กิโลครับ อำเภอท่าลี่เหลืออยู่4 กิโลจังหวัดเลยเหลืออยู่49 กิโล นะครับตอนนี้นะครับ โอ้นี่มีแต่เด็กๆเลยครับ เด็กเลยครับ
พนมมือลูกพนมมือพนมมือพนมมือ พนมมือพนมมือพนมมือ
องค์การบริหารส่วนตำบล หนองผือนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ขณะนี้หลวงตาท่านธุดงค์มาถึงหน้า องค์การบริหารส่วนตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับตอนนี้นะครับ
เหมือนที่ลุงพลเลยเนี่ยเอามาส่งข้างหน้าพอดีคนเลยนะ ไปส่งหลวงตาเหรอ ใช่ไหมไปส่งหลวงตาเหรอ วางเลยครับมีคนมารับ
จับน้ำด้วยจับน้ำครับจับน้ำมือแต่น้ำครับผม จับน้ำยกขึ้นเด้อยกขึ้นได้ยกขึ้นนะครับยกขึ้นได้ยกขึ้นนะครับ
เอาเด็กแล้วไม่รู้ตัวลูกใครด้วย เอาร้อนแล้วครับไปด้วย
พี่กรณ์ลูกใครพี่กรณ์ ไปส่งหลวงตาบอกงั้น ตัวเล็กนะครับ ตามหลวงตา ครับองค์การบริหารส่วนตำบลหนองผือ อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับยามเช้าๆครับ ครับก็คุณหมอ จากโรงพยาบาลท่าลี่นะครับได้ออกมา รับหลวงตานะครับ
สาธุเอาวางเนี่ยจะเป็นคนรับ เดี๋ยวไปเป็นสิริมงคลได้ลูกนะ ตื่นเต้นไหมถามว่า อยู่กับคนไม่เห็น
จับของถวายยกขึ้นก่อนครับจับของถวายนะเนอะจับของถวายจับของถวายก่อนครับ จับของถวายก่อนใจเย็นจับของถวายก่อนครับจับของถวายก่อน
ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ